เอายัง
เข้ามาแชร์เข้ามาแชร์ ช่วยถือเฮ้ยมึงถือบ้างได้มั้ย
อย่างมึง
ว่าเราถืออย่างเงี้ยดูดิเมื่อยตายอ่ะ แชร์ก่อนแชร์ก่อน
พี่พี่น้ำตาล
นี่เป็นอะไรวะเนี่ยแดง
ริวริวฝากลงรบกวนหน่อยนะพี่ให้ริวลงไปดิเพราะว่ามีคนเอาเสื้อมาให้ริวอะใส่กลางครับ ใช่ครับข้างล่าง
ทำไงอ่ะ เฮ้ยกดแชร์ตรงไหนอ่ะ
ใช่ครับ แต่ว่าทำไม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เน็ตกูไม่วิ่งเลยมึงอ๋อเนี่ย ทำไมเราไม่ตั้งกล้องอ่ะ
เขาถือไงเป็นแบบเรียวเวอร์ไงเนี่ยกูดูแคปชั่นว่าเรียวเวอร์ เอ๊ะมันเรียวมันสระเอปะวะรอเอียเออสระอีหายอ่ะ เอาเรียวเรียวเวอร์ เป็นเรียวเวอร์ อ่ะ ไฮดีไฮ ไฮ ไฮ
อะไรอ่ะ คือเพิ่มคือ
ไปแชร์กันเร็วครับวันนี้เดี๋ยว มาซ้อมไง ซ้อมวันนี้ซ้อม part พิเศษ
part อะไรครับ
part body part ส่วนตัวอะไรนะที่พี่ปิงเล่นน่ะ
part อ่า
part body เออเลย part ส่วนตัว
แล้วแต่ part เป็นแล้วกันนะ
ไปแชร์กันเยอะๆนะครับไปบอกเพื่อนๆให้มาดูกันก่อนแล้วเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวมันนั่งคุยกันแป๊บหนึ่งเพราะว่าว่างมากระหว่างรอคิวอยู่รอคิวข้างในซ้อมอยู่ฮะ
ครับ ครับ เบนเคยกินนี่ปะ
กินอะไร
น้ำที่มันแบบเอาไว้เรียกแขกอะ
น้ำอะไรวะ
เคยกินแล้วน้ำสีม่วงอะ
น้ำอะไร
น้ำอัญเชิญ
อันชัน
นั่นอัญชันต้องพูดอย่างนี้ดิ
ทำอะไรอ่ะ
ทำไมอะ
น่ากลัว
มึงถือดีๆดิ
เอาก็บอกให้ถือนี่คือดูคิดดูนะนี่คือหน้าหน้าแหลมขนาดนี้นะแต่ดูให้หน้าขนาดนี้ถือ
นี่ไอ้ที่พี่นี่นี่หว่าที่ที่เป็น
พี่ปันสวัสดี
เออพี่ฟันเออ
แหมน่าลงน่ารักก็มา แชร์
จริงๆอ่ะเราผมว่าบรรยากาศข้างในน่าจะดีกว่านะ
ไม่ดีหรอก
ทำไมอ่ะ
โอ้แดนเซอร์เยอะมากเลย
อ้าวเขานั่นแหละดีแล้วล่ะชอบ ทำไมไม่เข้าไปแบบว่าแล้วแบบมันแสงมันสวยด้วยนะ
เขาโชว์เขาทำโชว์อยู่เดี๋ยวคนอื่นเขาเห็นไงเข้าใจไหม
อ้าวเขาก็ทำโชว์ให้คนอื่นเห็นอยู่ดีอ่ะเป็นไรอ่ะ
เอาถ้างั้นก็ไม่ต้องจัดละมั้งคอนอะไลฟ์เลยโอเค
ไม่ต้องไม่ต้องก็ไลฟ์ปกติแล้วก็ร้องเพลงไปดิ
ตลกเนาะ
ไม่ต้องตลกไหมล่ะ คนดูเราเยอะมากเลยเบนซ์ยี่แปดคนละ
บาย
เอาไอ้นี่อะพี่ เอามึงจะส่งมา
เอ้า <laughs>
อ๋อ
ฉันเอาผิดงานผิดงาน
เห็นงานเห็นงาน
ไม่มีใครมาดูเลยอ่ะปิดดีกว่า
เออพี่คนดูน้อยมากเลยนะ
เดี๋ยวเขาก็ดูเดี๋ยวคนก็ไปดูเองไง
ดูย้อนหลังแล้วนี่คืออะไร
เออ ใครโทรมา
เห็นไหมเห็นไหมเขาโทรมาแล้วเนี่ยพี่ ไม่อันนี้อีกคนหนึ่งช่างช่างทำผม ช่างแต่งหน้า มาพี่พี่พี่บอกทางเขาหน่อยดีกว่า มึงต้องการอะไรจากกูเนี่ย
เอาเร็วๆ
ฮะ
อะไรเล่นอะไรกัน
ใจเย็นนะอย่าเพิ่งไปโหคนดูน้อยอ่ะถ้าคนดูเยอะกว่านี้นะแบบ เนาะ
ถือดิ หน้าไม่โอเค
เนี่ยถ้าให้กูถือเนี่ย มันก็จะเป็นแบบเนี้ย
กลับด้านได้ ลองกลับหัวดิ
นี่ไงมันก็เป็นอย่างนี้
ไม่ได้เว้ยแล้วคน
เออ แล้วมันก็ต้องอยู่เนี่ย
อ่ะเออกูอยู่ข้างล่างแล้ว สลับกันสวิตช์สวิตช์ เฮ้ยเฮ้ยมันติดอยู่ที่นี่กูกูนึกว่าติดตรงนี้
เฮ้ยเมื่อยเนี่ยเมื่อยจริงๆเนี่ย
มึงอยู่ตรงนี้ดินี่นี่เออ ตามตามบ้านฉันชอบคุย ทำอะไรอ่ะ
กูก็ไม่รู้
มึงยิ้มทำไมอ่ะ
กูก็ยิ้มไงก็ยิ้มก็ไม่ดีเนี่ย
ไหนดูดิอ่านไม่เห็น
ให้แล้วริวจิ เราก่อนกำลังมาอะไรเนี่ย มาคันเอ้ยมากันคืออะไรวะ กำลังมากันเนาะ
อ๋อก็คือจะจะไม่ได้ไปราชบุรีเพราะจะไปกาญ กำลังมากาญ
กำลังมากันมากัน
อ๋อ
มากันที่แปลว่ากินข้าวภาษามาเลเซีย
เหมือนกันเหมือนกัน
เออมากันมากัน
เมื่อวานไปดูวาลาเลียวาเลเรียนมา มีสวัสดีกันนี่
อืม อ่ะ
มารีมา
ใครวะ
มันสวัสดีกันงี้ดาวมันมีอยู่ดาวหนึ่ง
ไม่ อะอะไร
หนังหนังเมื่อวานไปดูหนังตบนะตบนะ
ใครใคร เออใคร
ไม่มีอะไรทำจะเล่าให้เขาฟัง
อ่า
เออ นั่ง อะไรวะ หนัง
อ่าหนังอะไรไปไปดูแล้วไอ้ต่ออะไรอ่ะ
มันเป็นมันเป็นดาวหนึ่งอะเขาสวัสดีแบบนี้
อ่ะ ไปไปดูกับใครไปดูกับใครมา
ฟังนะ ซอกสื่อไงดูพี่เป้า
อ๋อไปพี่เป้าอืมอืม
จะให้กูเล่นบ้างนะเอาไหม
เอ้ยมึงก็เล่าต่อไปดิ
เอาไหม
อะไรเล่า
ใกล้ๆเลยนะ
อะไรใกล้ๆอย่า อย่า
เบื่อจังเลย ลูกไก่ในกำมือ
โอ้เบนจะให้กูเล่นบ้างนะ รู้เยอะนะรู้เยอะนะ
ตาหวานเชีย
<laughs> โอ้ยเบื่อจังเลยลูกไก่ในกำมือ
เมื่อกี้พูดอะไรแล้วเนี่ยยังไม่ได้พูดเรื่องไอ้นี่เลยหนังเมื่อวานสวัสดีวันนี้
อืม
มารีมาเนี่ย
อืม เพื่ออะไรอ่ะ
มึงมันเป็นภาษาเขาเลย
อ๋อเหรอ
เออแต่แบบมันเหมือนภาษาไทยมาก
ผมชอบติดตรงเนี้ยพี่ได้นะ พี่มีปัญหาอะไรผมปะ โอเค เอาติดให้หน่อยสิ เออ
ทีแรกอ่ะมันก็ติดได้เว้ยแต่พอมึงเว้นจังหวะให้มันเกิด เร็วเลย
โอ้ยหลุดอีกแล้วติดให้หน่อย โอ้ยติดให้หน่อย
เท่าไหร่แล้วกี่คนแล้วอ่าเดี๋ยววันนี้จะมาฮาสอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอามั้งนะ น่ากลัวขนลุกไปหมด
ขนลุกมากเลยกูไม่ขนลุกเลยกูขนลุกหน้าตัวเองเวลาหัวเราะ เนี่ย
อ๋อขนลุกขนลุกตรงช่วงนี้อะ
เออช่วงตั้งแต่ตรงนี้มาถึงนี่เลยเออ
ช่วงที่มันตึงๆหน่อยมันจะตึงๆหน่อย
ใช่มันก็ตึงๆ
วันนี้จะมา hard sell กันนะครับเพราะว่าเราจะมา บอกว่าเรามี part พิเศษด้วยในคอนเสิร์ตเป็น part แบบ คือตอนในบ้านอ่ะเราอยากเล่นด้วยกันแบบเนี้ยคือเรา request เรา
อืม
request โชว์ในบ้านไปแล้วแบบนี้
หมายถึงดีดลูกแก้วเหรอ หรือว่าเล่นกองทราย
เรียนเขาเป็นลูกทุ่งลูกอะไรลูกหิน
เออลูกแล้ว อัน
เล่นเองอ่ะมึงไม่ยอมเล่น
อะไรวะ จริงๆอ่ะเราจะบอกว่าในคอนเสิร์ตเนี้ยความพิเศษนะครับสำหรับใน part ของเราสองคนเนี่ย แน่นอนครับสิ่งที่ทุกคนไม่เคยเห็นรับรองว่าได้เห็นแน่ เบนซ์กับมาริวจะร้องเพลงเพื่อชีวิตกันนะครับ
ก็เคยนี่
เคยเหรอ
เคย
ไม่ร้องด้วยกันไง
เคย
ตอนไหนวะ
ใช่รักไม่รัก
อ๋อครับเปลี่ยนงั้นเปลี่ยนแล้วกันนะเป็นเบนซ์กับมาริวนะฮะ
ร้องเพลงบิทนี่ครับ
นี่แล้วก็แต่งหญิงออกมานะทุย
นี่คือความเถื่อนความดิบที่ออกไปออกเมื่อเช้านี้
ใช่ใช่ความถึงความเด็กที่ใครได้ดูไป
ออกมาออกมาอู้อาเอดูได้เก
อืมนั่นแหละครับก็ คืออ่ะมีมีคอนเทนต์อะไรที่จะบอกเขา
คือจะบอกโชว์ในคอนเสิร์ตคือมันเป็นจริงๆมันเป็นโชว์ที่เรา request ไปตอนที่เราตอนที่เราอยู่ในบ้าน เอ เอฟ มีอยู่ week หนึ่งที่เราอยากเล่นแบบนี้มากซึ่งยังไม่บอกว่าเป็นอะไรแต่รับรองได้ว่า
อ่า
เราลงมือทำกันเอง
อือฮึ
อืมเพราะว่าเราจะเล่นกันเอง
เล่นเล่นอะไรฮะ
เล่นดนตรีเองไง
อืมครับ
ใช่จะเป็น part พิเศษพิเศษมากๆเพราะว่าอย่างอย่างเราคือเราออกงานมานานมากแต่เราไม่เคยแบบทำเขาเรียกอะไรครับคือเหมือนเล่นกันเองอ่ะแบบ
ก็
แต่ก็เล่นกันบ่อยเหมือนกันนะ
ไม่ไม่ไม่ก็เล่นกันบ่อยแต่ว่าไม่ได้เป็น ไม่ได้พิเศษ
อย่าเสยที่มันเหนียงเหนียง
ไม่ไม่ได้พิเศษเหมือนเหมือนเหมือนรอบนี้เพราะว่ารอบนี้เนี่ย
ตอนนี้จริงจังเฮ้ยพีค
นอกจาก production แล้วนะครับผม
หน้าก็พีคมากนี่
ยังมี ใช่อันนี้ไปทำมาเพื่อรอคอนเสิร์ตนี้เลย
ซ้ายที่หันซ้ายหันซ้าย เออไงนี่ขอบขอบหน้าหันขวา
อืมกรอบหน้านะฮะ
นี่ไงเออเหนียงไม่มีนะยกเหนียงยกเหนียง
นี่เลิกคิ้วเลิกคิ้วก่อนเลิกคิ้ว ไป
เฮ้ย
เอาสิ
อ่ะอันไหนไหนเลิกอีกทีดิ
ไม่ได้แล้วได้แค่นี้ เออ
น่ากลัวมาก
ใช่นี่พอยิ้มนะโอ้โหคางนี่แทบติดพื้นอะ
วันนี้ก็ไม่ตอนตอนนี้ก็คือรอซ้อมเราเรารอซ้อมเต้นด้วยเพราะว่าเรามีเต้นด้วย
นี่ ใช่ใช่แต่
เต้นก็โหดมากจริง
ทั้งคอนเสิร์ตเนี่ยเรียกได้ว่า อ่าของของผมนะเฉพาะของผมเนี่ย
ๆเออเออ ฉันมีคนเดียวเลย
เดี๋ยวที่ก็ตีละคนเฉพาะคอนเสิร์ตเนี่ยผมรู้สึกว่าคอนเสิร์ตเนี้ยคอนเสิร์ตเนี้ยผมเต้นเยอะมาก
เอาเร็วๆเออ
ใช่ เอ้ามึงไม่คิดจะชงอะไรกูหน่อยเหรอมึงปล่อยเงียบไปเลยอ่ะเบน
เอาให้พูดอะไรก็เต้นเยอะก็ถูกแล้วนี่
อืม
เอ้ยมันมันมีเนี่ยไม่เล่นหรอฟิลเตอร์อะไรพวกเนี้ย
เอา
สวัสดีค่ะ อันนี้อันนี้
ฮะ
นี่ไงมีคนมาสวัสดีค่ะ
อ๋อ อุ้ย มึงเอาออกแบบนี้เลย
<laughs> อันนี้ตลกอ่ะเดี๋ยวนะ อันนี้ มันแล้วมันโดนหน้ามึงอยู่คนเดียวเย้อย่างเฟี้ยว คน น่ากลัวปิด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 
อืมเอาเบนซ์มีอะไรจะพูดกับเขาบ้างอ่ะ
ก็จะมาขายเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้ขายจะมาบอกเฉยๆว่า อ่า มี part เราด้วยแล้วก็ part ของเพื่อนๆคนอื่นก็จะมีแบบดีๆทั้งนั้นเลยคือจะเป็น part ที่แบบ
ใช่
อยากอยากของของเราอะเรารู้สึกว่าเราอยากให้มาดูกันเยอะๆเพราะว่า
แดนเซอร์ดีมาก
ครั้งสุดท้ายแล้ว
ใช่
อ้าวเล่นตัวเองทำไมล่ะเราอะ
เอากูไม่กูไม่แคร์อยู่แล้ว
ชัวร์นะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน อะไรที่ดีก็เก็บอะไรไม่ดี
<laughs> อ่าอะไรไม่ดีก็พูดออกไป
โยนทิ้งเอ้ยไม่ใช่โยนทิ้งไป เออเอาสิ
อะไรที่ดีก็เก็บ
อืม
อะไรไม่ดีก็พูดออกไป
ดีก็ ได้ได้นี่ไม่ได้นอนมากี่วันนะ เอาเอาเอาต่อต่ออ่ะพูดต่อ
เมื่อกี้ถึงไหนแล้วเนี่ย
เพราะว่าอ่าเป็นคอนเสิร์ตที่ดีแล้วกูก็ขัดขึ้นมาว่าแดนเซอร์ดี
เออ ไม่ใช่ตอนขัดเป็นคอนเสิร์ตดีๆ
อืม
อ๋อเพราะว่าคือด้วยความที่ออกมาจากบ้านเนาะ มันไม่ใช่แค่พี่ๆคิดถึงเราคือด้วยความที่เราเป็น เอ เอฟ ทุกคนก็จะอยู่กับแฟนคลับมาตลอดอยู่แล้วเราก็จะมีความคิดถึงแฟนคลับมากๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็อยากให้มาร่วมเป็นอีกเขาเรียกอะไรเป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในสถานที่เดียวกันที่มาร่วมแบบบันทึกความทรงจำของพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเยอะๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
อืม
อ่ะอย่างเงี้ยเราสนิทกันใช่ไหมแล้วก็มี part ที่มันแบบ part ที่มันได้ทำร่วมกันอีกซึ่งอนาคตก็จะไม่รู้ไม่รู้ว่าจะได้ทำร่วมกันหรือเปล่า
อืมใช่ครับเป็น
อืม เพราะว่าลำบากนะทำไมกับมาริวคือแบบไม่โอเคอะลำบากเลยอะ
คือรู้สึกว่าออกงานกับไอเนี่ยแล้วแบบเหนื่อยเบื่อคืออ่ะโอเคถ้าคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายก็ก็ดีนะก็ก็ถือว่าโอเคก็
เดี๋ยวตึงเดี๋ยวตึงเดี๋ยวตึง
เอาเดี๋ยวตึงเราค่อยๆพูดค่อยๆพูดค่อยๆพูดก็ดีนะรู้สึกว่าครั้งเป็นครั้งสุดท้ายก็โอเคโหดูตากูโอ้ยนี่มาวันแรกๆนะเบนเอ้ยมึงบวมเลยตรงเนี้ยยิ้มแทบไม่ได้
อืม
ผมจะบอกว่า ไม่รู้ว่าจะ อย่างที่เบนบอกว่าคิดถึงแฟนคลับขอแป๊บนึงนะกูไม่มีสอยเลย คือ
เหลือเนาะได้เปรียบชีพไป
คือ ที่เราบอกว่าคิดถึงแฟนคลับเนี่ยจริงๆนะครับคือคอนเสิร์ตเนี้ยอ่าเราได้มานั่งคุยกันว่าแบบถ้าเราจะจัดคอนเสิร์ต เอ สิบสอง เนี่ยจะจัดเพื่ออะไร แล้วก็เพื่อใคร
อ่ะ
อย่างแรกพวกเราก็นึกถึงก่อนเลยว่านึกถึงพี่ๆแฟนคลับที่เขาคอยดูเราตั้งแต่ในบ้านเอฟ
อืม เฮ้ย พี่แอนต้ามีกระดาษไหม อาบน้ำมาเลยลูกฮะ
คอยดูเราตั้งแต่อยู่ในบ้าน เอ เอฟ นะครับแล้วก็ออกมา ออกมาเนี่ยก็มีมินิคอนนู่นนี่นั่นซึ่งไม่เคยรวมทั้ง
อืม
รุ่นสิบสองเลย
อืม
แล้วเราก็คิดว่าเวทีเนี้ยเป็นเวทีที่เราจะได้โชว์ของแล้วก็ปล่อยพลังแห่งความที่คิดถึงกันเนี่ย
มันมีอันหนึ่งมันมีอันหนึ่งที่เราแบบ ที่เรา เล่นกันกับเพื่อนบ่อยๆเหมือนกันคือตอนที่อยู่ในบ้านอ่ะ เราจะไม่เราจะไม่เห็นข้างหน้าใช่ไหมว่าแบบว่าเอ้ยใครป้ายไฟอะไรยังไงจะแต่จะได้ยินเสียงกรี๊ดข้างหลังเราจะเล่นกันอันเนี้ยเสียงกรี๊ดของใคร
อืม
เชื่อว่าผมว่า ว่าเด็กว่าว่าเพื่อนๆเราอ่ะรู้หมดเลยว่าอันเนี้ยคือของใครเสียงกรี๊ดของใคร
พี่เบนซ์อ้วนขึ้นปะเนี่ย
ฮะ
พี่เบนซ์อ้วนขึ้นปะ
ใจร้ายอ่ะ ผอมลงจะตายแต่ว่า
เอาทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมทำไมทำไมผมลงทำไมอ่ะทำไมอ่ะอ้าวทำไมทำไมพูดดิพูดพูดเร็วพูดพูด
กูร้องไห้นะ
โอ้
ทำไมผิดด้วยเหรอแค่ตอมใจอ่ะผิดด้วยเหรอฮะ
นั่นแม่ขายของเก่ง มันเออเออมีเช็ดให้เอ้ยเร็ว มึงด่าทำไมอ่ะ
ไม่แซวก็ไม่เขินหรอก เอาพูดถึงไหนแล้วนะ หลุดหลุดคอนเทนต์ตลอด
นี่ไง อยากเห็นจิเล่นเปียโนริวเล่นกีตาร์อีก
อ่า
อืมอืม
ถ้าอยากเห็นก็
ซื้อกินเปียโนกับกีตาร์มาซื้ออะไรนะ
ซื้อมาดู ซื้อมาดู
ซื้ออะไร
ซื้อบัตรมาดูถ้าอยากเห็นก็ซื้อบัตรมาดู
อ๋อก็มึงก็พูดหมดก็ซื้อบัตรมาดูนะครับมีหรือเปล่าไม่บอกรอเซอร์ไพรส์
เฮ้ยแต่มันเป็นเป็นสิ่งที่เราอยากทำมากเพราะว่า
ใช่แต่ว่าติด
คือไม่ได้เก่งอะไรแต่เรารู้สึกว่า
อืม
ก็เราเล่นได้แล้วแล้วนี่ก็เล่นได้แล้วก็สนิทกันมันก็ควรจะแบบต้องมีสักครั้งนึงที่จะเล่นด้วยกันได้แบบเนี้ย
พี่มาริวทำไมตาถึง
เป็นคนตาถึง
เป็นคนตาถึงไงอืม
อืม ถึงคิ้วเลย
อีกนิดนึงนะฮะ
เอ๊ะวันนี้วันนี้มาไลฟ์เรื่อง เอ เอฟ สิบสอง หรือว่ามาแบบว่า
เรื่องโบท็อก
รีวิวศัลยกรรม
พูดไปเฮ้อะคนเขาชินกันหมดแล้วกูอ่ะเออ
เอาเหรอกูไม่ค่อยชินนะ
เอ้าก็มึงทำไม่ค่อยบอกไง
เฮ้ย
อ่ะอ่ะกูรู้ด้วยทำที่ไหน
ที่ไหน
ที่เดียวกับกูนี่แหละกูพาไป
มึงเออแต่กูไม่ได้ฉีดมันอ๋อที่มองอ่านว่าอ้วนแบบไม่ได้ฉีดมานานด้วยมั้ง
กูนั่งรออยู่ เออใช่ครับจริงๆเบนซ์ผอมลงครับเพราะว่า
เนี่ยเดี๋ยวไปเกาหลีรอบเนี้ยหายเลย
กลับมาอีกทีหน้าแบบเป๊กเลยอะ เร็วเร็ว
ไม่เอาไม่เอา
เร็วเร็ว
ไม่เอากูไม่กล้า
เร็วเป๊กเป๊กอะไรเป๊กมันต้องกลับไม่กลับมาที่หน้าเป๊กเลยใช่ไหม
เป็กอะไร เป็กผลิตโชค
เป๊กกี้ศรีธัญญามึงอ่ะมึงไม่เล่นอะ
น้องไปไดผลน้องไปไดตรงมาเหรอคะ จำได้เลยคำนี้พี่เป็กกี้
ไม่ได้เจอพี่ริวนานมาก
ไปชวนกันมานะครับใครที่แบบว่าห่างหายกันไปที่แบบไม่ค่อยไม่ค่อยได้มาเจอกันอ่ะวันนี้อยากหาอยากให้หาเวลาว่างแล้วก็มาเจอกันวันที่ห้าสิงหานี้นะครับ
เบนเอางี้ได้ไหม
ไม่เอา
เดี๋ยวพึ่งสิกูต้องลงไปแต่งหน้าแล้วกูต้องไปงานต่อแล้วมึงแล้วมึงลงไปด้วยถือไปด้วยถือไปไลฟ์ด้วย
เออ มึงลงไปแต่งหน้าข้างล่างเหรอ
อ่าแล้วมึงอันนี้มึงคุยไปก่อนแล้วมึงก็ถือลงไปตามกูไป
อ้าวมาริวทำไมตกวะ สองหมื่นสองหมื่นอ่าใครที่ดูอยู่นะครับ
สองหมื่นนะชุดมารี
สองหมื่นนะครับ ไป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  ใครที่แบบว่าอยากให้คนที่แบบ คือหลายๆคนเบนก็เห็นว่าไม่ค่อยแบบมีไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็วันนี้เหมือนแบบเป็นวันที่แบบ เบนว่าศิลปินทุกคนอ่ะต้องต้องให้กับแฟนคลับสุดมากเลยอ่ะเพื่อนๆทุกคนต้องให้แฟนคลับสุดมากวันนั้นเพราะว่า มันคือวันของแฟนคลับอ่ะพูดอย่างเงี้ย เออมันคือวันของแฟนคลับ
พูดกับใคร มึงพูดกับใครมึงพูดใหญ่มากเลย มันคือของแฟนคลับเนี้ย
อ่ะไหนไหนเอาใหม่เอาใหม่กูพูดยังไงนะ
นี่ละครเวทีเลย
ไหนกูพูดว่าไง
มาอยากให้มาอยากให้มามันคือของแฟนคลับเนี้ย
อ๋ออันนี้คืออันนี้คือ
มาริวทำไมไม่ทำไมไม่เปลี่ยนตรงนี้อ่ะ
หน้าเพิ่งฉีดมา
แป๊บนึงจูแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เรียกเขาขึ้นมาก่อน
ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย เมื่อยแขนแล้ว
ไม่ใส่แล้วไม่ถือกล้องอ่ะบอกให้ สวัสดีค่ะ
อ่ะ <laughs> นี่จูนนี่จูนเนี่ยมาดูจูนด้วยนะจูนผอมสวยมากตอนนี้ เอาลงไปข้างล่างเลยเหรอครับผมก็ต้องเดินขึ้นมาเอาของอีกนะ
จะเดินไปเถอะออกกำลังกาย
จ้าคนคนผอม
ต้องเดินไหม
ผอมมากอ้าวพี่บอสสวัสดีครับ
เดี๋ยวเพิ่งไปกูถอดเสื้อก่อน
อ่ามาเรือถอดเสื้อครับผม
เอาเอาเอาเดี๋ยวสิ เดี๋ยวไปถอดที่คอนเสิร์ตทีเดียวเลย
อ๋อจะไปถอดที่คอนเสิร์ตทีเดียวเลยเหรอ
อืม
ไม่มีมุมที่ได้เลยเว้ย
มีหูกระต่ายอะไรป่ะเห็น
มีมีครับผมตาย เดี๋ยวค่อยติด
ควรให้หนูไปนะ
นะ
bye bye จะไปแล้วนะ
ไปก็ไปเถอะ
อ่ะจูนถือต่อดิ
ไม่เห็นกระจกเปล่า
พาไปดูริวแต่งหน้า หน้าพาไปพาไปดูมาริวฉีดหน้า
ฉีดหน้า
<laughs> อ๋อแต่งแต่งแต่ง มาริวไปงานไหน
หน้าตลาดครับผม
อ่า วันนี้นะฮะก็จะไป ไปไหนนะ
งานหน้าตลาด
งานอันตรายโอ้โหความจำสั้นมาเนี่ย
ไม่ใช่สั้นไปพูดผิดทุกทีแล้วก็ชอบว่าพูดผิด
เออ
เฮ้ย
เออนี่กำลังจะชี้ให้มึงดูเลย
วันที่ห้าเจอกันเด้อ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่เสร็จเลย
ใครอ่ะ
ถึงกูอยากไลฟ์อยากคุย
อยู่ห้องอยู่ อาร์ ซี เอ
เปลี่ยนกางเกงตรงนี้เลยเนาะใส่มีบล็อก
เข้าเข้ามาอีกทางหนึ่ง
อ่ามาเรียบอกจะเปลี่ยน
ด้วย
มาฝั่งตรง
กางเกง
เฮ้ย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 มึงก็เนาะ
ข้ามแต่เข้าทางอาร์ซี เอ เข้าทางอาร์ ซี เอ เสร็จปุ๊บก็ตรงมา
เนี่ยเป็นอะไรกับไม่ไม่รู้
ตรงมาอยู่ฝั่งซ้ายมือ
หนีบตลอดเลย
อืมนี่เป็นผมเลยอ้าวเงียบเลยสัส
ที่เรียนเก่าคือที่เราซ้อมอ่ะเหรอ ก็ฝั่งข้ามฝั่งมา
ได้ได้ได้
เออข้ามถนนใหญ่มาฝั่งอาร์
เฮ้ยมึงอันนี้ข้างหน้าหน่อย
ซีเอแล้วก็เดินตรงเข้าไป
มากูจะเปลี่ยนเกมสลับกล้องก่อน
อ่ะ
สลับกล้อง
มีคน เขาบอกเพิ่งเข้ามาแต่ชื่อนี้เห็นมาตั้งแต่ต้นเลยนะ
ข้ามไปฝั่งอาร์ซีเออ่ะ แล้วก็ตรงเข้ามาตรงเข้ามาเรื่อยๆประมาณถึงตักสุราอยู่ขวามือของเราอยู่ซ้ายมือ
โอเค
ไกลอยู่นะก็ไม่ไกลหรอก
ที่ชิดเพียงลมหายใจ
กูยังจะนั่งอยู่เนาะ
แค่ได้ใช้เวลาร่วมกันแค่
ไปลงฝั่งนู้นเดินเข้ามา
เพียง
เบนกูกลัวมันทะลุข้างหลังว่ะ
หาแม่ หนูก็ลงฝั่งนู้น
มึงมึงปิดก่อนมึงมึงปิดก่อน
ไม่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 รู้หรอก
หิวข้าวหมดแล้ว
มันสั้นมันสั้น
อะไรมันสั้นอะไรสั้นอะไรสั้น
เฮ้ยรูปใครถ่ายเมื่อเช้าอ่ะสวยอ่ะ รูปถ่ายดีอ่ะแสงดีแสงดี
อืม
หมูแต่ปากมากเลยน่ากินเท่าเอเคมกี่เลย
ร้อนไหม
สาหร่าย
จะร้อน
แอร์ใช่ไหมพี่
มาเจอกันเยอะๆเด้ออยากให้มาเจอกันโอกาสสุดท้ายแล้วจริงๆ
เปิดสิ
บอกต้องบอกให้เขาเปิดอ่ะตอนรีโมทไม่มี
หิวข้าวจ้ะ ไม่ได้หิวข้าว
อ้าว
อ๋อแต่ว่าต้องรีบซื้อบัตรด้วยเพราะว่า
พี่น้ำตาลจ๋า รบกวนหน่อยสิอยากให้เขาเปิดแอร์
เหมือนบัตรแบบแทบไม่รู้ว่าโซนไหนหมดไปแล้วอะ
รีโมทอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
หมดไปประมาณโซนหนึ่งแล้วมั้งครับรีบๆดูแล้วกันเนาะ
ชวนถามพี่หน่อยดิ
พี่ถามว่าอะไร
เธอจะมีใจหรือเปล่า
จะเปิดแอร์ห้องชั้นสองยังไง
ร้องเพลง
เราไม่ได้
เธอเคยมองมาที่ฉันหรือเปล่า
มาที่ฉัน หรือเปล่าหน้าหนูสดขนาดนี้พี่จะดู
กูถึงกล้าไง
คืออะไร
ผอมลงหรือเปล่า
ใช่แล้ว
เออจูนเนี่ยผอมลงดูไม่เชื่อดู
นั่นแหละ เออ โอเค
เบนซ์ดูอ้วนขึ้นเนาะพี่
โอ้โห
เออ
กลับบ้านไป
อย่าไปทักสิ
เออพรุ่งนี้อย่าทักเขาจ็อกเกอร์ก็ห้าม
เออ ใช่ไหมวิตกจริตทันทีตายทันที
มันคือความจริงที่ฉันอ๋อไม่มี <coughs> เอาใหม่ ไม่มีบัตรขายหน้างานนะครับ
ต้องจองนะคะ
ถ้าต้องจองแล้วก็ซื้อได้เลยนะครับแล้วก็รีบจองบอกไว้ก่อนเลยที่คือแบบ
จะหมดแล้วนะจ๊ะ
มีใครหลังงานไม่ขายได้
มันหมดเหมือนหมดไปโซนหนึ่งแล้ว
อืม
ซื้อได้หลังงานนะฮะหน้างานไม่มีขาย
<laughs> ซื้อได้หลังงานก็จะได้แต่บัตรอย่างเดียวด้วยนะ
อะไรอ่ะ
อืม
ไม่ได้เข้าไปดูด้วยนะ
จะไม่ได้เห็นพวกเราเลยนะคะ
เพราะงานจบแล้ว ตลกตรงไหนวะ
แล้วคำทำไมอ่ะ
เฮ้ย
งานงานที่ไหน
เปิดแอร์ไหมพี่
แป๊บนึงแป๊บนึงเขากำลังคุยให้อยู่
ไม่เลยเดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวแล้วเหงื่อออกเหรอ
มันคือความจริงที่ฉัน
ง่วงไหมล่ะ
อยากรู้เก็บอยู่ในใจทำไมอยากถาม
อ่ะมาอยู่นี่ไปก่อน
เออไม่เป็นไรนั่ง
ไม่มีเพลงนี้นะไม่มีเพลงนี้
ร้องเล่น
เอาแล้วไม่อยู่ดีร้องเพลงเนี้ย
ฮะ ผิดตรงไหนอะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรผิดทำไมอยู่ดี
มาเลยแล้วโดนพัดลมไหมอ่ะ
โดนครับแต่เปิดแรงหน่อยก็ได้นะครับ
แรงสุดแล้ว
สุดแล้วสุดแล้วสุดแล้วจริง เหงื่อท่วมเลย
มันมีใครทำอะไรแล้ว
มันแต่งอยู่แล้วอยู่แล้วซับๆมันท่วมเลยแล้ว
ถ้าหนูเร่ง speed มากกว่านี้พัดลมจะพังแล้ว
งานจัดที่ไหนงาน งานจัดที่เดอะสเตทเอเชียทีคครับ
ไม่เขาหมายถึงงานกูวันนี้ป่ะ
อ๋อ อ่ะมึงเอาไปแล้วเอง
ไม่ถือแล้วเมื่อย
มึงก็นั่งกับกูสิ
สเตทเอเชียทีคนะคะ
อ่าสวัสดีครับ
เวที
เขาบอกสวัสดีมาริวสุดหล่อ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เขาโกหก
แต่เรื่องร้ายๆนะ
Happy birthday
อ่า อ่าพี่แม็กมาแล้วนะครับเราจะทำการเซอร์ไพรส์พี่แม็กกันนะครับ
เร็ว
เต้นทำไมอ่ะ
Happy birthday วันนี้วันเกิดพี่แม็ก
เขาถามว่าเต้นทำไม
จริงเหรอเห็น
ร้องเพลง Happy Birthday มันไม่เต้น Happy Birthday อ่ะ
ทำไมอ่ะเขาเต้นได้คนอื่น
ฮะ ไม่ไม่เขาเป็น อาร์ แอนด์ บี
ไปงานนางชดา
อ่ะเนี่ยเนี่ยกูเล่นแบบเนี้ยแล้วกูโดนด่าดีนะ
งานเลยนะ
ไปงานนาฏราช
ไอ้
แสดง
ใครด่าพี่
ฮะมันไงมัน
ใครด่าพี่ เราจัดการให้เขาไม่กล้าด่าหรอก พี่แล้วหน้าหนูก็สดมากพี่ก็ถ่ายหน้าหนูนะ
พี่แม็กพี่แม็กพี่แม็ก
แต่แม่หน้าหน้าต้องทำเหมือน
โยเฉยเลยนาทีนะ
เดี๋ยวเบนจะไปก่อนนะครับผมเพราะว่าเบนเดี๋ยวเบนจะไปไปงานต่อเหมือนกัน
งานอะไรคะ
งานอะไรวะ
ใกล้ๆงานกับมาริว
งานอะไรอ่ะ
งานเลี้ยง
เมื่อกี้พูดว่างานอะไรแล้วนะ
งานนางชดา
นางแชทโดนอีกแล้วเนี่ยกู ไปแล้วเด้อบ๊ายบายเด้อเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
บ๊ายบายเด้อเจอกันเด้อ
เจอกันวันที่ห้าเด้อ
ที่ผมทำเองครับแล้วก็
วันที่ห้ามาเจอกันเยอะๆนี่คือไม่ได้ร้องเพลง
แล้วก็มันซ้อมเต้น
ด้วยความที่เล่นละครสุนทราภรณ์เนาะ ก็เลยร้องแต่เพลงสุนทราภรณ์ ไม่ได้ร้องโอ้เท่ากับว่าเราร้องสตริงอีกทีก็คืองานนี้เลยร้องแบบเป็นแบบ part ของเราที่แบบเราชอบอีกทีก็คืองานนี้เลยอ่ะ
อืม ไม่แต่คือจะบอกว่าพอจบสุนทราภรณ์ปุ๊บต่อคอนเสิร์ตเลย
ก็ใช่ไง
เออ
มันน่าแบบ
มันก็สนุกดีนะ
น่าดูมาก
คือจะบอกว่าเอางี้พี่พวกพี่ๆครับคือพวกผมสองคนเนี่ยก็มีงานที่คือใช้ใช้ใช้เวลาค่อนข้างที่จะเยอะ ค่อนข้างที่จะกินวันไปหลายวันก็คือละครเวทีนะครับพวกเราก็ตั้งใจกันทั้งทำงานทั้งละครเวทีแล้วก็มีคอนเสิร์ตนี้เพิ่มเข้ามาอีกทำให้รู้สึกว่า
อ๋อเว้ย
มันต้องตั้งใจมากกว่าเดิมเพื่อให้มันออกมาดีที่สุด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอาใหม่ซีเรียสใช่ไหมอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะกูลืมไงอ่ะบอกว่า
คำถามใหม่คำถามใหม่
จะบอกว่าคือ
อันนี้อ่านสคริปต์อยู่ตรงนี้
อ่ะสคริปต์นะครับจะบอกว่า จะบอกว่าเนี่ยคือ อย่างเราเนี่ยตอนนี้มีงานอยู่ก็คือว่าสุนทราภรณ์
เออ
The Musical จริงๆก็ทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่าละครเวทีเนี่ยเป็นเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับค่อนข้างที่จะอ่ากินกินวันของพวกเราไปเยอะแต่ก็พวกเราก็เต็มเต็มใจทำกันเต็มที่ด้วยความสนุกด้วยความว่าหามาหาประสบการณ์เสร็จแล้วเนี่ย
อืม อืม
มันดันมีคอนเสิร์ต เอ เอฟ สิบสอง เกิดขึ้นมาอีก
อืม
ทำให้เราคราวนี้ เรายิ่งต้องคิดว่าเรายิ่งต้องตั้งใจทำคอนเสิร์ตครั้งนี้ออกมาให้ดีที่สุดเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะไปกินแรงเพื่อนๆเราที่เขาไม่ได้มาทำละครเวทีด้วยกัน อืมใช่ก็เลยอยากจะบอกว่า
เฮ้ย
คอนเสิร์ตครั้งนี้ ผมว่ามันต้อง perfect ที่สุดไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวศิลปินด้วยกันเอง รวมไปถึงตัวแฟนคลับด้วยถ้าทุกคนส่งกำลังใจมาให้เราผมเชื่อว่าคอนเสิร์ตนี้
เอ๊ะนี่มันยังอยู่ในบ้านหรือเปล่าเนี่ย
เต็มที่ที่สุด
ส่งส่ง
กูไม่ได้คีเช่เวน
ส่งอะไรวะส่งแรงเชียร์ให้กับบาริววีเจ็ด
อ่ะ
จริงๆแล้วก็คือถ้าถ้าพูดในแง่ของความความรู้สึกมากกว่าความเป็น moment ที่แบบว่า
อืม
เด็ก เอ เอฟ เนาะเราอย่างที่เราคิดถึงหลักๆก็คือในบ้านหรือว่าเพลงธีมอาหารในบ้านเพื่อนๆครู
ใช่ อืม
อีกหนึ่งอย่างที่เราคิดถึงหลักๆก็คือ moment แฟนคลับนี่แหละที่แบบว่าพอออกมาก็เจอเลยอะ
อืม ไม่ไม่กูกูกูไม่เคยดู เอ เอฟ แมนแล้วกูไม่รู้ว่าแฟนคลับคืออะไรเอาจริงๆแล้วแล้วแล้วเอาตรง
เอาตรงๆโอเคได้ได้มันตรงกับจริงผสมกันได้อยู่ได้ได้ได้มันเป็นความหมายได้
อ่ะ <laughs> เอาตรงๆก็แล้วคราวนี้กูเริ่มแปลกใจตั้งแต่วีคที่
เออ
มีป้ายไฟเข้ามา
เออ
ว่าจะเป็นป้ายไฟมาริวเป็นป้ายไฟเบนซ์หรือเป็นป้ายไฟริวจิกูรู้สึกว่ามันมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะเพราะว่าทุกครั้งถ้าเกิดเราออกไปร้องเนี่ยแล้วแล้วพอมันมีแล้วแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่มีเนี่ยเราจะรู้สึกเฟลเหมือนกันนะ
นี่คือสิ่งสำคัญ
ที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นได้นะ
นั้นไม่
มาลองรายการ
อันหนึ่งท่อนหนึ่งท่อนเอาใหม่เอาดีหนึ่งสองสาม นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง
บอกได้แค่นี
บอกได้แค่นี
้ จะ
้
รักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก
เจอกันเด้อไปละบ๊ายบาย มาเรียวไปแต่งหน้าละ
เหมือนเขียวหมดเลยใช่ปะ